สวัสดีค่ะ ชาว เอ็ม ซี ทั้งหลายนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เรานะคะอยากมานำเสนอนะคะ การดัดท่อถ้าใครกำลังหาเจ้าเครื่องที่ดัดเหล็กแบบนี้ได้นะคะ ก็คือ เก้าสิบ องศานะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ เครื่องดัดท่อไฟฟ้า ที เจ สแลช เอ็ม อี นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดัดแป๊บนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถดัดพวกท่อไอเสียนะคะ พวกการทำพ่วงข้างนะคะขาเก้าอี้เอยดัดเพื่อความสวยงาม ตัวนี้ดัดได้หมดเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสท่อเหล็กดำดัดท่อได้ตั้งแต่ขนาดหกคูณถึงนิ้วสองนะคะ แล้วก็ดัดท่อความหนาได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง มิลขึ้นไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยซื้อเจ้าเครื่องนี้ไปเราก็จะมีแถมโมรางให้ด้วยนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเหล็กหรือสแตนเลสเนาะ การใช้งานง่ายมากค่ะ แค่เปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เขาเรียกว่าซ้ายขวานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อไปปุ๊บใช้งานก็แค่เปิดเครื่องตัวนี้นะคะ มันก็จะสามารถดัดไปได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เลื่อนขวามันก็จะกลับมา ตัวนี้นะคะเรามี stopper ให้ลูกค้านะคะสองตัวนะคะ ซ้ายขวานะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการดัดท่อขนาดกี่องศานะคะ สามารถเลื่อนเจ้าตัวเนี้ยติดตั้ง stopper นะคะ ตามองศาที่ลูกค้าต้องการที่จะดัดได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ เพราะว่าตัว stopper ตัวนี้เนี่ยพอเจ้าตัวเครื่องไปโดนปุ๊บเนี่ยมันก็จะหยุดทำงาน และมันก็จะดัดได้ตามองศาที่ลูกค้าต้องการนะคะ และถ้าใครนะคะสนใจเจ้าเครื่องนี้นะคะ สามารถเม้นมาถามเพิ่มเติมได้หมดเลยนะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ